สวัสดีค่ะ นักศึกษาที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำหน้าปกแฟ้มสะสมงานง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิกนะคะ ด้วยโปรแกรมที่ดีและฟรีด้วย แล้วก็เขาเปิดโอกาสให้กับ การศึกษานะคะ สามารถเข้ามาใช้แล้วก็นำมาสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะ เรามาดูกันว่าเป็นโปรแกรมอะไรนะคะ อันต้องบอกก่อนว่าอันนี้ใช้ได้ทั้งมือถือแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะคะ สำหรับนักศึกษาที่มีมือถือก็สามารถโหลดติดตั้งแอปพลิเคชันได้นะคะ ถ้าเป็น คอมพิวเตอร์ก็สามารถเข้ามาที่เบราว์เซอร์หน้า Chrome หรือ Edge หรือว่า หน้าตัวใดๆก็ได้ที่เป็นเบราว์เซอร์ในการใช้บนอินเทอร์เน็ตนะคะ สำหรับครูตอนนี้ครูใช้ของ Chrome นะคะ แล้วก็มาที่หน้ากลางที่หน้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาลงไปนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ C A N V A Canva นะคะ สร้างสื่อออนไลน์นี่ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย อันนี้จะมีวิดีโอสอนด้วยนะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ย เดี๋ยววันนี้ใน อี พี นี้นะคะ ครูจะสอนเรื่องของการทำปกแฟ้มสะสมงาน เพราะว่าทุกคนต้องทำปกแฟ้มสะสมงาน แล้วก็สะสมงานตัวเองก็มาส่งครูในปลายภาคเรียนทุกภาคเรียนอยู่แล้วนะคะ อ่า เรามาดูกัน นี่หน้าตาอย่างนี้นะคะ Canva นี่หน้าตาอย่างนี้เลย อันนี้คือเป็นเว็บไซต์สำหรับที่สอนนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ Canva ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้ากลางนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วทางเข้าเนี่ยเราสามารถเข้าได้จากมือถือก็ได้ที่เราโหลดติดตั้งแอปปุ๊บ พอเราคลิกล็อกอินด้วยบัญชีของเราเนี่ย เขาก็จะเด้งมาเป็นหน้ากลางที่เป็นหน้าของเจ้าของโปรไฟล์ แต่ถ้าเป็น Google เนี่ย เราก็พิมพ์ Canva C A N V A เข้าไป แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Canva ปุ๊บ มันก็จะมาที่ หน้านี้ได้เลยนะคะ อ่า พอมาจากหน้านี้เนี่ย เราจะเริ่มทำยังไง เราต้องการไอเดีย แล้วก็ต้องการ ถ้าเรามีไอเดียของเราเนี่ย เราสามารถสร้างสร้างสรรค์งานของเราได้เองโดยการสร้างดีไซน์ที่ปุ่มด้านบนขวามือนะคะ สร้างดีไซน์ เขาก็จะมีตัวเลือกให้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะสร้างเป็น Presentation วิดีโอ อินโฟกราฟิกนะคะ โปสเตอร์ ส่วนหัวเห็นไหม มีใบงาน มีแผนการสอน มีหมดทุกอย่างเลย ที่เกี่ยวกับการศึกษานะคะ ทั้งหมดเลย แล้วจริงๆแล้ว Canva เขา Open กว้างกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือธุรกิจต่างๆเนี่ยทำได้หมดเลย แต่ แต่ในส่วนของการศึกษาก็เอื้อประโยชน์ในการทำงานออกแบบเยอะมากๆทีเดียวค่ะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันแบบง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิกที่ครูบอกไปแล้วในตอนต้นคลิปเนาะ อ่ะ เราเห็นช่องนี้นะคะ ช่องนี้ ช่องที่มีแว่นขยายหรือช่องค้นหาตรงนี้ ซึ่งใน Canva เนี่ยเขามีแม่แบบที่ ที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ระดมความคิดสำหรับคนที่ออกแบบหรือคนที่มาใช้งานเนี่ย เขาก็จะแชร์งานร่วมกัน แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะ ซึ่งสามารถจะเอาแบบที่เขาออกแบบไว้แล้วเนี่ยมาปรับเปลี่ยนเป็นของเราได้นะคะ เขาก็ใจดี แล้วก็มีในเรื่องของการแชร์ไอเดีย แชร์ความคิดสร้างสรรค์ เราก็เลยมีแม่แบบสวยๆให้ใช้เยอะแยะมากมายทีเดียว ไม่จำเป็นต้องสร้างเองก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะสร้างเองก็ได้ อย่างที่ครูบอกไปแล้วตอนต้นนะคะ คือการสร้างดีไซน์ แล้วก็เลือกลักษณะเทมเพลตของดีไซน์ตัวเองว่าอยากจะได้รูปแบบหน้าตาแบบไหน เทมเพลตอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกาศ เอ่อ หัวเว็บไซต์ต่างๆนะคะ แล้วก็เรซูเม่ ใบงาน รายงานทุกมีให้ทำหมดเลยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มจากง่ายๆกัน พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ค้นหาเป็นภาษาไทยก็ได้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะดีมากนะคะ เป็นภาษาไทยก็คือแฟ้มสะสมงาน อา แล้วก็กด Enter นี่เห็นไหมคะ มีคนที่ทำแบบไว้คิดแบบไว้ค่อนข้างเยอะมาก จะเอาหน้าตาแบบไหนก็ได้นะคะ ซึ่งในแฟ้มสะสมงานของ ของที่ครูกำหนดงานให้เนี่ย จะต้องมี keyword นะคะ จะต้องมี keyword คือหมายถึงคำสำคัญหรือคำที่ ที่ระบุว่าจะต้องมีในชิ้นงานก็คือรูปภาพของตัวเอง อ่ะ ในนี้มีไหม นี่ไงรูปภาพเต็มไปหมดเลย แต่ต้องเป็นรูปภาพของนักศึกษานะคะ สอง ต้องใส่ชื่อ อ่า แล้วก็ดูแบบที่ใส่ชื่อนะคะ ใส่ชื่อใส่รหัสนักศึกษาภาคเรียน แล้วก็สกรด้วย เพราะฉะนั้นแบบที่มีอยู่เนี่ย ก็ตรงเกือบหมดเลย ซึ่งจะเอาแบบไหนก็ได้ แต่ต้องมีองค์ประกอบที่ครูบอกไปนะคะ ว่าจะต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อย่างที่บอกไป อ่ะ สมมุติว่า อ่า อ่ะ อันนี้ละกันเนาะ ง่าย แล้วก็ดู พอคลิกชอบอันไหนก็คือคลิกหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะแสดงภาพตัวอย่างขึ้นมาให้ แล้วก็จะมีปุ่มสีม่วงนะคะ ด้าน ด้านล่างขวาหน่อย เขียนว่าปรับแต่งเทมเพลตนี้ อ่า คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ หน้าตาเขาก็จะแสดงมาให้เราทำการเห็นไหม เอา พอเอาเมาส์ไปแตะ เราสามารถแก้ไขได้ทุกจุดเลยนะคะ นี่เราคลิกได้หมดเลย ภาพพื้นหลังเห็นไหม พอเราคลิกทีนึง ตัวนี้จะให้เราเปลี่ยนสี อ่า เราชอบสีไหนค่ะ เลือกเลย นี่ อ่า นะคะ อ่ะ สมมติว่า เราชอบสีฟ้า อ่า สีฟ้านะคะ พอเราเอาเมาส์มาคลิกพื้นหลังด้านในเห็นไหมคะ จะขึ้นสีให้อีก ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีตรงไหนก็ไปเลือกตรงนั้น อันนี้ก็ซีดไป อ่า สีอันนี้ละกันนะ โอเค อันนี้สาธิตนะคะว่ามันสามารถเปลี่ยนสีอะไรได้บ้างนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะต้องการขยาย ก็เอาเมาส์ไปแตะที่ตัวตุ่มตรงนี้ขยายเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้คือเล็ก อันนี้คือแล้วแต่ความเหมาะสม เพราะว่ามันจะมีตัวอักษรบางตัวที่เล็กแล้วก็ใหญ่ด้วยอะไรด้วย ก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นรูปเราก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นรูปเราแหละ เพราะว่าเป็น portfolio เอ่อ portfolio ของเรา หรือว่าแฟ้มสะสมผลงานของเรานะคะ การเปลี่ยนรูปทำยังไง พอเอาเมาส์ไปคลิกนะคะ ให้เกิดเส้นรอบข้าง เสร็จแล้วก็ไปที่อัปโหลด ถ้าใครที่มีรูปอยู่แล้วในด้านซ้ายมือนะคะ ก็สามารถเอารูปไปแปะได้เลย อ่า แต่ถ้าไม่มี อันนี้ของกรณีที่ครูมีเนาะ ครูก็เอามาแปะแทนนะ มาแล้ว แต่ถ้าไม่มีนะคะ ก็ทำการกดอัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์ แล้วก็ไปเลือกมาจากในคอมพิวเตอร์ของเราว่าเราชอบอันไหนยังไง ก็เลือกมาเลยเลยนะคะ อ่า สมมติว่าเลือกอันนี้ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดนะคะ มาแล้วหนึ่งภาพ ครูต้องการจะแทนภาพนี้ ก็คลิกละ อ่า มาแล้ว ทีนี้ถ้ากรณีที่เราไม่อยากได้ภาพพื้นหลัง เหมือนรูปต้นแบบเมื่อกี้ทำยังไง เอาเมาส์ไปคลิกให้เกิดขอบนะคะ แล้วก็ไปที่ตกแต่งภาพ เสร็จแล้วจะมีลูกบอลเขียนว่า background remover อ่ะ คลิกหนึ่งครั้ง ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าฟังก์ชันนี้ อ่า อาจจะใช้ไม่ได้ทุกภาพ ถ้าเป็นภาพที่มีเม็ดสีหรือมีลักษณะสีใกล้เคียงกันไม่ต่างกันเนี่ย มันบางทีมันจะตัดภาพออกไม่หมดนะคะ แล้วคือ คือไม่เนียน ไม่ ไม่ ไม่คมนะคะ ก็จะเป็นภาพแบบนี้ ซึ่งสีสันนี่ ฟิลเตอร์เราเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ นี่ ซีดนะ แล้วก็อันนี้คือรูปเดิม อ่า สมมติว่าครูเอารูปเดิมนะคะ การย่อขยายได้นะคะ เวลาย่อขยายแนะนำให้เห็นวงกลมสีด้านมุมนะคะ สี่ด้าน ดึงด้านไหนก็ได้ ภาพมันจะสมมาตรแล้วมันจะไม่เสีย แต่ถ้าเรามาดึงตรงนี้มันเท่ากับการตัดภาพเห็นไหมคะ อืมนะคะ ขยาย ขยายปุ๊บ ค่ะ อันนี้ไม่ได้ ภาพไม่สมมาตรนะคะ ก็จะใช้วิธีการขยายด้านข้างบนได้หมด อ่ะ เอารูปนี้ ถ้าคุณไม่พอใจอีก อยากได้รูปอื่น ก็หามาแทนได้นะคะ วิธีการเหมือนเดิมค่ะ ก็เอารูปปุ๊บ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูว่ารูปนี้ตัดภาพพื้นหลังได้ไหม อ้าว ได้เนี่ย เห็นไหมคะว่าบางทีมันไม่เนียน บางภาพยังติดมือติดอะไรอยู่ อย่างนี้เราสามารถแบ็กกลับได้รูปสองนะคะ เลิกทำ สมมติว่าภาพนี้ เปลี่ยนข้อความได้นะคะ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนเป็นแฟ้มสะออกแฟ้มสะสมมันมีแล้วด้านล่าง นี่ถ้ามีเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนชื่ออย่างเดียวค่ะ อ่า อันนี้สมมุตินะคะ ระดับ นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะใช้ Enter ก็ได้ หรือจะใช้สร้างกล่องใหม่ก็ได้นะคะ รหัสนักศึกษา ตรงนี้เราเลื่อนขยายได้เราข้อความตกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเลื่อนดูหน่อย นี่เห็นไหมคะว่าข้อความมันตก เราก็ดึงด้านนี้มาให้มันตรง อันนี้เอาลงข้างล่างก่อน เราสามารถขยับได้นะคะ แล้วเวลาจะให้มันตรงจุดไหนเนี่ย สังเกตเส้นประเขาจะแบ่งให้เราว่าตรงเนี้ยจุดกึ่งกลางแล้ว ตรงนี้เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ ส่วนข้อความค่ะ เรามีปุ่มนี้ที่จะเป็นซ้าย ตรงกลาง ชิดซ้ายชิดขวาตั้งได้หมดเลยนะคะ ก็แก้ข้อความ ระดับชั้นเรียบร้อยแล้ว ชื่อมีแล้ว แล้วก็ โอ้ ทดสอบ ขอโทษนะคะ พิมพ์พลาด ทดสอบมีแล้ว มีชื่อนามสกุลแล้ว ใส่คำนำหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีระดับชั้น รหัสนักศึกษา อ่า นี่เพิ่มเติมหน่อย อ่ะ รหัสนักศึกษาเสร็จแล้ว สัง อ่า ที่เราเรียนที่ไหน สกลอะไรนะคะ ภาคเรียนอะไร อ่ะ ก็ครบ แล้วก็พิมพ์ชื่อศูนย์ส่งเสริม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ จังหวัด อ่ะ ไม่พอขยับได้ค่ะ นี่ นี่นะคะ เป็นไม่ตรง อ่า เราต้อง ต้องการให้ข้อความอยู่ตรงกลางของกล่องข้อความ ตัวเล็กไปใหญ่ไปแก้ไขได้นะคะ จากปุ่มบวก อ่า เราต้องเอาเมาส์คลิกก่อนนะ หนึ่งครั้งนะคะ ตัวนี้ สิบสี่ อ่า สิบหก แล้วกันจะได้ไม่เล็กเกินไป เสร็จแล้วก็ขยับอีกทีนึงเมื่อเกิดเส้นกลางเห็นไหมคะ เส้นประตรงกลางหน้ากระดาษแสดงว่าข้อความนี้อยู่ตรงแล้วนะ โอเค ทีนี้ตัวอักษรถ้าเราไม่อยากให้มันดูเฉยๆ เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เยอะไปหมดเลยเห็นไหม แต่ต้องบอกก่อนนะคะ เงื่อนไขคือ ต้องมีบัญชีที่ได้รับการอนุมัติใช้เพื่อการศึกษาแล้วเนี่ย เราจะได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของการใช้ทุกฟังก์ชัน หรือทุกแบบตัวอักษร หรือทุกแม่แบบของ ของ Canva ได้ แต่ถ้าใครที่สมัครด้วยอีเมลธรรมดานะคะ อีเมลธรรมดาที่ยังไม่ได้รับการอนุมัติเนี่ย ก็จะมีปรากฏเครื่องหมายตามตัวอักษร หรือว่าตามแม่แบบที่เราเอามาใช้แล้วมันจะขึ้นเป็นรูปมงกุฎสีเหลืองนี่นะคะ เหลืองแบบนี้ อ่า เป็นต้นนะคะ ก็นี่มงกุฎพวกนี้จะเป็นสีเหลืองชัดขึ้นมาเลย จะไม่เป็นสีเทาแบบนี้ แสดงว่าถ้าเราเอาตัวนั้นมาใช้อ่ะยังใช้ไม่ได้ หรือถ้าใช้มันจะติดลายน้ำ แต่เนื่องจากว่าบัญชีเนี้ยของครูเนี่ยค่ะ ที่เอามาสอนเนี่ย ครูได้รับการอนุมัติเป็น เป็นผู้สอน แล้วก็ทำการขอ ขออนุญาตใช้ให้เพื่อการศึกษาแล้ว ก็เลยได้เป็นลักษณะใช้เพื่อการศึกษาแบบฟรีนะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถเอานำไปใช้เพื่อการค้าได้ อ่า เอาไปสอนหรือถ่ายทอดความรู้ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวส่วนในเรื่องของการที่จะอยากจะได้ เอ่อ account ที่ฟรี หรือ account ที่ใช้เพื่อการศึกษาแล้วปลดล็อกทั้งหมดเนี่ย ก็สามารถติดต่อหลังไมค์ได้นะคะ เพราะว่าถ้า ถ้าเป็นลูกศิษย์ในชั้นเรียนของครูเนี่ย ก็จะสามารถ เอ่อ มีปลดล็อกในรูปมงกุฎแล้วก็ใช้ได้ปกติหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ติดต่อกันหลังไมค์นะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย ไม่ถึง ไม่ถึงอึดใจเราก็จะได้หน้าปกแล้ว ส่วนการดาวน์โหลดค่ะ ไปที่ปุ่มแชร์นะคะ ด้านบนมุมขวา กดแชร์นะคะ เขาก็จะมีให้เราดาวน์โหลด กด กดปุ่มดาวน์โหลดปุ๊บ ประเภทไฟล์ค่ะ มันจะมีทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ JPEG นะคะ พี เอ็น จี JPEG ก็จะคมหน่อย รูปจะชัดนะคะ แต่ แต่เขาก็จะมีความคมอะเนาะ แล้วก็ เอ่อ พื้นที่การเก็บเนี่ยจะเยอะกว่าหน่อยนะคะ ความ ความใหญ่ของไฟล์จะใหญ่กว่า พี เอ็น จี นะคะ แล้วก็เป็น พี ดี เอฟ นะ มีเป็นวิดีโอได้ด้วย มีภาพกิฟ ภาพกิฟคือภาพที่มันเคลื่อนไหวได้ แต่ถ้าเราทำปกเป็นเอกสารธรรมดาเนี่ยค่ะ ครูแนะนำให้เป็น สาม ไฟล์เนี่ยได้ อ่า JPEG พี เอ็น จี หรือ พี ดี เอฟ นะคะ สำหรับพิมพ์ คือปริ้นออกมาปุ๊บ แล้วก็ เอานำเอากระดาษเนี่ยไปใส่ไว้ในพลาสติกหน้าปกหรือติดอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแฟ้มสะสมงานเปิดส่งงานได้นะคะหนึ่งหน้าใช้เวลาดาวน์โหลดไม่นานนะทดสอบนะคะลองกดดาวน์โหลดนะคะเราก็เลือกภาพ พี เอ็น จี นะแล้วก็โอ้ลืมอีกนิดนึงส่วนของขนาดค่ะถ้าเราเป็นขนาด เอ สี่ แนวตั้งที่เราเลือกก่อนแล้วเนี่ยก็แนะนำให้เป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะคะ พี ดี เอฟ ก็ก็จะทำให้มันเวลาปริ้นเอาออกมาเนี่ยสีมันจะไม่ขาดสำหรับเครื่องปริ้นบางรุ่นนะคะเขาก็จะเหมือนกับจะขาดตรงตรงด้านล่างของกระดาษสีจะมาไม่เต็มนะคะต้องมีการตั้งค่านะคะอ่ะสมมติว่าคุณเลือกเป็น พี ดี เอฟ คุณกดดาวน์โหลดเพราะว่าคุณมีแค่หนึ่งภาพนะคะปกติมันก็จะเลือกได้ว่าจะเอาหน้าไหนบ้างนะคะอ่านี่ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วอ่ะลองดูสิคะนี่เห็นไหมเรียบร้อยนี่ก็สามารถปริ้นและดาวน์โหลดได้เลยเรียบร้อยค่ะการทำปกแฟ้มสะสมงานง่ายไหมคะถ้าง่ายแล้วอยากใช้เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะโปรแกรมดีๆแบบนี้นะคะติดตามความรู้ดีๆจากครูได้ในคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย